คิดคอนเทนต์ไม่ออกไม่รู้จะโปรโมทสินค้าหรือว่าธุรกิจของตัวเองยังไง ให้แก้ด้วย สาม วิธีนี้ค่ะสำหรับเจ้าของแบรนด์หรือว่าเจ้าของธุรกิจที่กระโดดนะคะเอามาออกหน้ากล้องทำออนไลน์ แล้วก็แบบหมดมุกไม่มีไอเดียนะคะ ในการที่จะโปรโมทธุรกิจสินค้าของตัวเองนะคะ ให้เรียนคลิปนี้ให้จบเลยค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนฟูลิ่งขอนะคะ ค่าครูเป็นกดไลค์กดแชร์คลิปนี้โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราไปเรียนกันค่ะ เริ่มต้นกันที่ข้อ สาม กันก่อนเลยนะคะ อันนี้จากประสบการณ์ที่ฟูลิ่งทำมาแล้ว แล้วก็ทำให้ช่องของฟูลิ่งโต แล้วก็มีคอนเทนต์เรื่อยๆ สม่ำเสมอนะคะฟูลิ่งจะสังเกตว่าแฟนๆ หรือว่าเพื่อนๆของฟูลิ่งนะคะเขามีปัญหาเรื่องอะไร ถามคำถามเกี่ยวกับอะไรนะคะฟูลิ่งก็จะเอาคำถามของเขาเนี่ยไปศึกษาแล้วก็เรียนเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็นำกลับมาตอบเขานะคะ ซึ่งเอ่อเช่นยกตัวอย่างนะคะของฟูลิ่งช่วงแรกๆในการทำช่องเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคอนแทคเลนส์ใช่ไหมปัจจุบันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลือกซื้ออาหารเสริมการดูแลเรื่องสุขภาพนะคะ ซึ่งวิธีการที่เราเอาคำถามที่เพื่อนๆถามเรามาแล้วมาตอบเนี่ยเป็นการเขาเรียกว่า engage นะคะช่องเราให้โตด้วยเพราะว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยในการทำออกหน้ากล้องนะคะ หรือว่าทำคลิปออนไลน์ คือการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนของเราที่อยู่อีกฝั่งนึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆคนไหนมีคำถามอะไรที่เกี่ยวกับการทำคลิป การทำคอนเทนต์ การออกหน้ากล้อง หรือว่าการโปรโมทสินค้าตัวเองยังไงให้ขายดีนะคะ ก็พิมพ์มาหาฟูลิงได้เลยค่ะ โอเคสำหรับข้อสองนะคะเอ่อฟูลิงก็จะเช็ค เอ ไอ หลังบ้าน ข้อนี้ก็สำคัญมากเลยพี่ๆหลายคนนะคะ พลาดนะคะ ใครที่ทำไปแล้วสักพักนะ แล้วให้ไปดูหลังบ้านเนาะ ทุกๆแพลตฟอร์มจะมีหลังบ้านเอ่อฟูลิงจะเช็คว่าช่องของฟูลิงนะคะ หรือว่า Channel ของฟูลิงเนี่ยคำว่าอะไรที่เพื่อนๆ search แล้วก็เจอฟูลิงนะคะ หรือว่าวิดีโอแนะนำอะไรของฟูลิงที่ไปโผล่ของเพื่อนๆ หรือว่าเอ่อหลังบ้านของฟูลิงเนี่ยวิดีโอของใครเรื่องอะไรที่เขาสนใจแล้วไปโชว์ให้เขาดูอันนี้มันเช็คได้นะคะ ทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะคะฟูลิงก็จะทำเรื่องนั้นซ้ำๆคือศึกษาเพิ่มเติมก่อนแล้วก็ทำซ้ำๆนะคะ ส่งไปยังเพื่อนๆของเราวิธีนี้จะทำให้ช่องของคุณโตไวยิ่งขึ้นด้วยค่ะ หลายๆคนจะพลาดข้อนี้เนาะเรามี เอ ไอ เรามีหุ่นยนต์ที่ทำเรื่องพวกนี้ให้แล้วเราเราก็ต้องใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่นะคะ เป็นการทำสิ่งที่ระบบชอบค่ะ โอเคสำหรับข้อสามนะคะ ถ้าใครไม่รู้จะทำข้อหนึ่งหรือว่าข้อสองนะ เป็นเคล็ดลับที่สามที่ฟูลิงทำมาตลอด แล้วก็ทำให้วิธีการทำคอนเทนต์ วิธีการทำวิดีโอ หรือว่าการทำคลิปสอนเพื่อนๆบนโลกออนไลน์ของฟูลิงเนี่ยไม่เคยตันเลยนะคือฟูลิงจะทำศึกษาเรื่องที่ตัวเองสนใจนะคะ ไปเรียนเพิ่มนะคะ แล้วก็ทดลองทำอันไหนที่ทำแล้วสำเร็จฟูลิงก็มาสอนนะคะ เช่นเรื่องการดูแลสุขภาพ เรื่องการใส่คอนแทคเลนส์ให้ถูกต้องปลอดภัย หรือว่าเรื่องในการทำคอนเทนต์ออกกล้องเนี่ยยังไงให้ขายดีนะคะ เห็นไหม แต่ก่อนที่จะตั้งกล้องหรือว่าอัดคลิปเนี่ยฟูลิงก็จะเช็คนิดนึง เอส อี โอ Search Engine นิดนึงว่าเป็นเรื่องที่เพื่อนๆทางบ้านเนี่ยสนใจไหมนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาแต่งตัวสวยๆ นะคะ ก็จะมีวิธีเช็คอยู่นิดนึงนะ ถ้าตอนนี้พี่ๆมีปัญหานะคะในการทำคอนเทนต์ไม่รู้จะทำคอนเทนต์ยังไง วันนี้นะคะถ้าให้เลือกได้หนึ่งข้อพี่ๆจะแก้ปัญหายังไงนะคะ ระหว่างข้อหนึ่ง ข้อสอง หรือว่าข้อสามค่ะ ช่วยคอมเมนต์มาบอก KRUFEELING หน่อยนะคะ แต่ถ้าพี่ๆนะคะ อยากเป็นเจ้าของธุรกิจที่มาออกหน้ากล้องนะคะทำคอนเทนต์แล้วก็แบบขายดีอยู่ตลอดเวลา มีแต่คนทักมาซื้อเนาะไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรยัดเยียดให้คนมาซื้อของเรานะคะ ซึ่ง Feeling สรุปเอาไว้แล้วอยู่ในคอร์สเรียนนะคะ Special Course ของ Feeling ที่ Feeling สอนเคล็ดลับ Secret เลยนะคะ เพราะว่าคอนเทนต์ที่ดีจะต้องเป็นคอนเทนต์ที่ขายได้ด้วยตัวมันเองนะคะ ก็คลิกลิงก์เข้ามาข้างล่างได้เลยนะคะ ซี เอฟ กับแอดมินได้เลย โปรโมชั่นนะคะ พิเศษเฉพาะนักเรียนที่ติดตามKRUFEELING เท่านั้น แล้วก็โปรโมชั่นราคาพิเศษเนี่ยเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะ ถ้าบอกเอ่อว่าพิเศษเนี่ยพิเศษจริงๆนะคะ แล้วก็ค่าเรียนเนี่ยก็จะเพิ่มตลอดเวลานะ เพราะ Feeling จะอัปเดตข้อมูลให้อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ โอเค สุดท้ายนี้ Feeling ขอให้พี่ๆทางบ้านนะคะ ออกหน้ากล้องแล้วมีแต่คนรักนะคะ ออกหน้ากล้องแล้วก็ขายดีนะคะ เฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามKRUFEELING นะคะ ถ้าไม่อยากจะพลาดเคล็ดลับนะคะ ในการขายของออนไลน์ยังไงให้ดีค่ะ โอเคสำหรับวันนี้KRUFEELING ลาไปก่อน บาย